ของเราเป็นประเพณียี่เป็งนะคะ จัดขึ้นทุกปีเจ้าคุณแนน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ที่ซื้อบัตรมาแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่ชั้นสองแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยเจ้า ของเขาแบบเป็นโซนอันนี้เนาะ ข้างนอกนะคะ เขาก็เลยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศข้างนอกนะคะ ไม่เสียค่ะ ที่แอดมินอยู่รอบนอกนะคะ ไม่เสีย คนที่ซื้อบัตรนะคะ เข้างานก็คือเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ก็จะอยู่ชั้นสองข้างบนนี้นะคะ แล้วก็โซนด้านในเขาก็จะกั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีแบบเจดีนะคะ มีของ อ่า มีโซนด้านในนะคะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนด้านนอกคือแบบเราสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะเจ้า สวยมากนี่กำลังปล่อยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อ้าว ซูมไม่ได้ละ เนี่ยค่ะ ข้างล่างนะคะ เขาก็จะปล่อยเรื่อยๆเลยจ้ะ งานมีถึงวันนี้เจ้า งานมีถึงวันนี้นะคะ ห้าหกนะคะ สองวันจ้ะ